ยังไงวะ มันขยับขา
เอามือเดี๋ยวก่อน
마리가 한 집에 있어. 아빠 곰, 엄마 곰, 애기 곰. 아빠 곰은 뚱뚱해. 엄마 곰은 날씬해. 애기 곰은 너무 귀여워. 삐쭉 삐쭉 자란다.
ทำไมมึงอยู่คนละข้างกับกูอะ
곰 세 마리가 한 집에 있어. 아빠 곰, 엄마 곰, 애기 곰. 아빠 곰은 뚱뚱해. 엄마 곰은 날씬해. 애기 곰은 너무 귀여워. 히쭉 히쭉 자란다.
มึงนี่มันรีเลย์มากเพลงเหี้ยอะไรวะ
เออ
จบแล้วนะจบแล้วนะ จบแล้วนะ
ให้ดูผมแต่งตัวอะไรของผม
เออ นั่นเด็ มึงแถมให้เขาอีกเพลงไหมว่าเพลงมันปัญญาอ่อนเกินไปว่ะ
เออ
กูสงสารคนเสียตังค์อ่ะ
อืม
ไงใจดีไหม โอ้ย เอาเลยไหมด้นเลยไหม ฮะ
곰 세 마리가 한 집에 있어. 아빠 곰, 엄마 곰, 애기 곰. 아빠 곰은 뚱뚱해. 엄마 곰은 날씬
ทำอยู่ท่าเดียว
해. 애기 곰은 너무 귀여워. 으쓱 으쓱 잘한다.
ผมตามพี่นะ
곰 세 마리가 한 집에 있어. 아빠 곰, 엄마 곰,
เวลาอยู่คนเดียวพี่ก็แต่งคนเดียวอย่างเงี้ยนะ
곰은
รู้สึกเบอร์เบอร์ไงไม่รู้อะ
นั่นเนี่ย ไม่ให้คนเป็นพันไม่เงี้ยมานั่งดูกูเต้น
ไม่แล้วใครไปรู้ว่ามีคนนั่งดูพี่คิดว่าพี่มองอย่างนี้เลยพี่เต้น เป็นบ้าเลยอยู่คนเดียวอ่ะ
เออ
잘한다.
คงจะพอใจแล้วล่ะสองรอบขนาดนี้
ไม่ดูโอ้ตัวอะไรวะเนี่ย มันดูออกปะ
ก้มดิ อืมออกออกละ <laughs> ก็ไม่เห็นหน้ามึงอยู่ดี
พ่อพี่ดูอยู่จะมองผมเป็นคนยังไงเนี่ย
ฮะ
เสียลุกเลยลุก
รู้ได้ไงว่าพ่อพี่ดูอยู่
กรุงเทพพอ
ดีออกเขาบอกว่าช่วยทำมาหาแดก ยังไม่ถึงเวลาตีกลองไหมมึง อีกสิบ